เป็นนำซื้อบ่มันจังเป็นหลุยเทื่อละแต้มว่า
เวลาซื้อเองมันลุยแต้มหนึ่งบ่
ทำอย่างนี้
เอาพ่อสวัสดีจ้า
ครับ คุณพ่ออุดมสวัสดีครับสวัสดีครับก็ตามต่อตัวเลขแนวทางของคุณพ่ออุดมมันเป็นยังไงกว่าพ่อ
งวดวังหนึ่งนั่นติ
ครับ
ค่ะ
พ่อจะ คิดค้นสูตรได้3ตัวเต็มๆว่ะ
งวดวังหัน
47 โอ้478เนาะ
คิดสูตรได้3 ตัว
ครับจะคิดได้พอดีคิดได้แล้วมาเนียน
ค่ะ
พ่อก็คิดเอาแต่สูตรอัน ล่างบ่เพราะว่าเข้ามาหลักสิบ
ค่ะ ค่ะ
หลักสิบแต่ว่ามันผิดแต่ว่า91น่ะ
ค่ะ
91มันบ่แม่น91เนาะ
อ
แต่ว่าพ่อซื้อลอตเตอรี่บัดมีแต่
ืม
ครับ
19 5ใบพุ่น
ลอตเตอรี่เพิ่นซื้อไว้แล้ว
5 ใบ 5ใบคักๆเด้พ่อซื้อไว้
บ่ได้กลับ
ถ้าบ่ได้กลับ
มันบ่มีตัวกลับเด้ลอตเตอรี่
โอ้ครับ <laughs> หาตัวกลับบ่ได้
เออมานี่ไป ถามซื้อ นี่เขาก็ มันก็เป็นเลขเครื่องค้าคือเก่า
อันเลขเขาเจ้าว่ามันอันเด้
เลขเครื่องค้าเลขอัน 991 92นั่น
เครื่องคาพร้อม
ครับ
แม่น
โอ้ยก็แม่นบ่เครื่องค้าที่พ่อที่ หลักแสนเด้
ค่ะ อืม
แต่มันเป็นสูตรใหม่ที่ว่าพ่อที่ว่าคำนวณได้3ตัวนะ
เออแต่ว่าบัดนี้มันมาเข้าอีกคันมันมาเข้าอีกเพราะว่าย้านมันบ่เข้า เพราะ
พ่อตอนคำนวณที่ว่ามันเข้า3 ตัวนะคำนวณก่อนเลขสิออกมันบ่
คำนวณก่อนบ่
แต่เฮาบ่ได้เอาลงคลิป
แต่ว่าพ่อบ่ทันมั่นใจนะบ่ทันมั่นใจว่า
อ๋อบ่มั่นใจเลยบ่ได้เอาให้ FC เบิ่งเรื่องของเรื่องค่ะ
เออ แม่น พ่อเฮ็ดสูตรวันเสาร์
ค่ะ
มันได้478เลยเด้
อืม
ครับ
ได้478บัดนี้สูตร2นั่นก็ มันได้
ค่ะ
778ก็ตัดออก2ตัวก็ถูก
ครับ
อื
แล้วน่ะ
ม
มันตรงกันน่ะนะ แต่ว่าเขาว่าเลขมันอันสูตร1สูตร2มานำกันนี่
แสดงว่าเฮ็ด 3สูตรเลขมันตรงกัน
เออ
อ๋อครับครับ
อืม
มานี่ สูตรเลขล่างนี่ มันมา92เลย
ค่ะ
ตัวรองก็คือ94ใช่ไหม แต่ว่าพ่อไม่ได้ว่างวดนี้เอาตัวรองมันออก94นี่
อืม
94 95บ่
ครับ
ล่าง
เอาตัว
ถ้าเป็นก็เป็นล่าง
ค่ะ
เป็นบนบ่ได้
เป็นลาง
เป็นบนนี่คือ พ่อจับให้3ตัวนี่เนาะ
ค่ะ
3ตัวก็458 457
อืม
458 457อันนี้จะเป็นเลขบน
แต่ว่า57นี่ตัวรองนะ
ครับ
แต่ว่าตัวเด่นๆเพราะว่า ไก่ตัดซื้อ57 58คือ เลข มันสิมาจังเก่านี่นะ
มันจะเป็นบนบ่ครับเลขชุดนี้
เป็นบนบ่ต้องซื้อล่างเลย
ครับ ก็ต้องซื้อล่างอันเลขล่างให้ซื้อ
แม่น รักเก้านั่นล่ะ
ครับ
อันกันอันลองเบิ่งอีกจังงวดเพราะว่างวดนี้พ่อบ่มั่นใจปานใด
94กับยังก็ครับเมื่อกี้
94 95
94 95 อ๋ออันนี้จะเป็นลาง
เออ แต่ ถ้ารักก็รัก10คือเก่านี่ล่ะเก้า
เขาอุดมมันใจเป็นลางมันบ่94 95
ถ้าเป็นก็เป็นล่าง
ถ้าเป็นก็เป็นลาง
94 95 คือเลขมันจับกันได้เป็นล่างเป็นบนแล้วนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าคันศูนย์มานั่น มันสิเป็น05
หากศูนย์มาต้องประกบใส่หาเลย
0 เออ 04 05
ครับ บ่จับใส่เก้าบ่ครับ
เก้านี่ มัน อยู่บน อยู่บนเลยเพราะมันจับบน95 94ล่าง
94 95ล่างถ้าศูนย์มานี่เป็น0405
เออ
อ๋อคำนวณมาเป็นแบบนี้เนาะคิดเป็นแบบนี้
นั่นล่ะ
ครับ
คือ05นี่ มักหลายกว่า04อยู่
ให้เน้นก็ให้เน้น05ไว้
เลขวิ่งตัวใดพ่อ เดี๋ยวทวนไม้เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจดไม้ก่อน
ว่าเลขวิ่งพ่อมั่นใจศูนย์เด้ส่วน
เอาศูนย์มาก่อนบ่
แม่น
ศูนย์ บัดนี้พ่อให้
ศูนย์กับอันเก้านี่ล่างได้
อ๋อศูนย์กับเก้าเด่นศูนย์ร่องเก้าบนล่าง
แม่น ถ้าเก้ามาก็เก้าล่างเลยนะ
ค่ะ
มั่นใจแบบนั้นเลย
เออแบบว่าวิ่งล่างเลยเก้า
อ๋อ
เก่ามาต้องล่างอย่างเดียว
ค่ะ
แม่น
ศูนย์เป็นเทิงบ่
ศูนย์นั่นอยู่เทิงกันเป็น05 04หยังเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
บัดนี้ ถ้าเลขเบิ้ลนะ
ครับ
เพราะว่ามันเสาเด้พอมันคิดแล้วมัน
มันเป่าอยู่
ได้เป็นเห็นสิจับตัวเดียวคือเก่าบ่ได้ มันเป็นเลขวันเสาร์เลขวันเสาร์
วันเลขนี่ออกวันเสาร์
แม่นถ้าเป็น
เป๋ามันเป๋าตัวใดครับพ่อ
เขาก็22เลย
22
เอาตัวเดียวนั่นล่ะ
ครับ
เอาบัดนี้ เอาตัวเลข เดี๋ยวจดตัวเลขค่ะพ่อสามตัวตัวใดก็ค่ะเมื่อกี้พ่อว่า
4 8 เอ้ย458 457
สี่
457 458
ห้าเจ็ด
แต่ว่าอัน57นั่น เอาแค่สองตัวก็ได้ บ่เอาพอสามดอก
ครับ
เอา57ซื่อๆก็ได้
ครับให้ตัดสองตัว57
เขียนไปแล้ว457
ครับ
เออ
458บัดนี้จับ
คือจับสองตัวก็58
คู่
ครับ58 57
สองตัวห้า
58 57ซื่อๆ บ่ได้กลับ ดอกบ่ได้กลับหน้ากลับหลังดอก
เอาสรุปแล้วข้างบนนี่มี57 58 04 05
เออ
04 05พอแม่นบ่
แม่นเพราะว่ามันเลขมีศูนย์เนาะ
ครับ
งวดตรงนึงเห็นบ่พ่อบ่ให้มีศูนย์เลย
ครับ
ตัวใดอีก
เลขมันบ่มี22เลขเบิ้ล
สองสอง
เออเพราะว่ามัน
มันจะบนเป็นบนขึ้นเป็นล่างพอ22
22นี่บ่
ถามมา
22นี่ ถ้าเที่ย94 95มาเนาะ
ครับ
เอาเป็นบนเป็นล่างได้
อ๋อให้คุณบนล่างไว้
เออ
ครับ
ก็ให้
พอมันบ่แม่นว่าเลขอันเอานำนี่เขาเด้มันมานำสูตรเลยเด้
มาน้ำสูตรเลย
ตัวอื่นนี่
ครับ
สิบ่จับกันได้ เบิ่น สิจับได้แค่22เท่านั้น
ค่ะ
เพราะมันมี ล่างก็2บนบนก็2แต่ตัวอื่นบ่บนก็คือบนล่างคือล่างแบบนี้
ครับ
อืมค่ะ บนคือบนล่างคือล่าง
อันนี้ก็ถือว่า แยกให้ ที่สุดเลยเนาะครับเนาะบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจดตัวเลขให้ก่อนนะคะท่านผู้ชม
พอเลขวันเสาร์แล้วก็เลขมันคิดมันบ่ลงตัวกัน แต่ว่าพ่อเลยได้ให้หลายตัวกันมันคือว่าหนึ่งมันอยู่
เอ้า ปกติ วันเสาร์ประจำวันมีอยู่บ่พอเลขประจำวัน
ประจำวันก็57 58เนาะ
57 58 เอ้ามันก็ตรงกับเลขสูตรอยู่ครับ
แม่น
พ่อเบอร์อีหยังจ้ะขอเบอร์โทรเนี่ย ที่เขียนลง
065
06
65
065
393
393
8946
8946
ครับ
เพราะว่าเธอพี่น้องอยากโทรมาหาคุณพ่อโดยตรงนะคะท่านผู้ชมก็ คือโทรมาทักมาทายมาถามตัวเลขได้นะคะ
ถ้าเลขไอ้ ท้ายแล้วมัน เลขหน้าหรือเลขท้ายแล้วมัน
เอาเบิ่งในพ่อถือบ่
เลขท้าย3ตัวเลขหน้า3ตัวบ่ครับ
เลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัว
ครับ
ไปซื้อที่457กับไอ้ กับ417ไว้เด้อ417
โอ้
ฮะ
มีอีกชุดหนึ่งเป็น417นี่เป็นเลขหน้าหรือว่าเลขท้าย
เลขหน้าเลขท้าย3 ตัว
ครับของลอตเตอรี่
อ๋อจะหน้าหรือท้ายก็แล้วแต่ให้ซื้อตัวนี้ไว้
คือพ่อบอกไป921กันผู้ใด
ครับ
เอามาเขียน
กัน ซื้อ ของพ่อมันเป็นอย่างละ56 592
ครับ
592
415บ่พ่อ
4ไอ้417
417
กับอัน4 457
417 457 นี่ให้หยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับอาจจะเป็นเลขหน้าหรือเลขท้ายนะครับของลอตเตอรี่
เพื่อนเป็นเลข นั่นล่ะ 9 95 94ก็หยิบไว้โลดน่ะเลขท้าย
ครับ 95 94ให้หยิบไว้เลย
มัน
ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยนะครับ
เลขมันพ่อคิดเบิ่งแล้วมันบ่ลงตัวกันงวดนี้
ครับ
มันบ่คือบางหนึ่งนั่นบางหนึ่งพ่อ้มั่นใจ
โอ
โอ้อันนี้เลขมันแตกกระจายป่ะครับ
ว่า เข้า แม่น
โอ้เรียงอยากแตกๆมันบ่
เข้าหลักสิบมาเลยยังว่าพ่อว่ามัน
ครับ
แต่งวดนี้มัน แต่ว่าเบิ่งอัน งวดหน้างวดข้าม งวดอีกงวดหนึ่งงวดข้ามไปนี่เพราะว่ามันสิเข้าตรงๆอยู่
ครับ อ่ะขอโชว์ขนาดตัวเลข
เลขล่าง มันได้หลายตัวเนาะ
บอกเป็นหยังมีหลายรางวัลครับผมยังหรอก
อันนี้จับ
ขอให้เลขฟันธงนะครับ
ไว้
เลขวิ่งเลขเมื่อยนะครับ0กับ9นะครับ
0กับ5นี่ล่ะ
ครับ
เลขฟันธงแต่ว่าเก้านี่บ่ให้ซื้อบนเด้ซื้อตาราง
ครับ
ให้จับตาราง
ครับ
แล้วพอเอามือออกจะน้อยบังตัวเลขถึกแล้วจับได้แล้ว
95 94นี่ให้จับตาราง
เอ็น นิดนึงพอเอ็นโอเค จ้ะ ระวังมือบังเลขก็พอเอาพี่น้องค่ะก็สรุปตัวเลขเนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือเลขวิ่งนี่เด่น0รองเก้าแต่ว่าก็ให้ ไปกลับบนล่างสิบ่พ่อ
ครับ
3ตัว457แล้วก็458 2ตัว57 58 04 05แล้วก็อย่าลืม22ส่วนเลขที่อยู่ในวงแดงนะคุณพ่อว่าอยากให้ท่านผู้ชมนะคะ จับไว้อาจจะเป็นรางวัลแบบว่าคล้ายๆกับ3ตัวหน้าหรือว่า3ตัวท้ายนะคะแล้วก็อาจจะเป็น เลขรางวัลอีกตัวหนึ่งที่พ่อเพิ่นว่า94กับ95นี่ ลองซื้อติดไว้แม่นบ่พ่อ
ครับมัน
แล้วก็
อาจจะเป็น
417กับ457นี่อาจจะเป็นเลขหน้าหรือเลขท้ายแม่นบ่พ่อ
95กับ94นี่
ให้วงกลมไว้เลย
วงกลมไว้เลยเพราะว่าถ้ามันมาหลัก10
ครับ
9ล่างอีกนะ เพราะว่านี่เป็นตัวนี้นะ
ครับ
อ๋ออันนั้นมันจะเป็นชุดราง
ชุดล่างเนี่ยพ่อให้
อ๋อชุดราง
95 94นี่
แต่ว่าซุ้มนั่นเป็นชุดบนแม่นบ่
94 95 เป็นชุดล่างนะครับ
แม่น แล้วก็บ่ต้องกลับนี่ตัวนี้ถ้า
อืม
ไม่ต้องกลับ
ตรง
มาก็มาจั่งซี้เลย
เอาตรงๆเลย 94 95เลย
ครับ กับหลักเก้าหลักเก้าหลักสิบนี่คือคันผู้ใดมัก
ครับ
หลักหน่วยก็จับใส่ได้
ครับ
คืองวดมื้อหนึ่งน่ะพ่อก็ว่า
เอา ให้แคปหน้าจอนะครับแคปนะครับ
เก้ามาหลักสิบ ล่างบ่ให้ซื้อบนซื้อตารางว่า
ค่ะ
ครับ
อ๋อจ้ะพ่อ
บ่แม่นให้ไปขึ้นบนขึ้นล่างเด้
<laughs>
มันก็สิหลายอีก
ครับมันสิหลายโต
อ๋อ
ถ้ามาก็คือมาล่าง
มันจะลงทุนหลายนะพอเนาะ
ซุมนี้ อาจจะเป็นเลขหน้า
ครับ
ลอตเตอรี่
ค่ะ
เลขท้ายลอตเตอรี่3ตัว
ก็ให้พิจารณาไว้เนาะพ่อเนาะ
3ตัวหน้า 3ตัวท้าย แม่น
นะคะเป็นแนวทางไว้
แต่เล ขบนนี่พ่อ มั่นใจศูนย์นี่ล่ะหลายวิ่งอย่างวิ่งศูนย์เลยเด้
บนนี่วิ่ง0มาล้านเปอร์เซ็นต์บ่พ่อ
แม่น
นะคะ
คิดว่าเป็นจั่งซั้นบ่
คิดว่าเป็นจังสั้นแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ก็เลยว่าเป็น0 04 05ไว้
ค่ะ
ตัวนี้ เพราะว่ามันเลข3ตัวมันมาจั่งซี้ แต่ตัวนี้นี่ ถ้ามันเป็นคือสูตรพ่อจับได้478นี่เด้ตัวนี้เด้อนี่458นี่
ค่ะ
458
458ตัวนี้
วงกลมไว้แล้ว
เฮ็ดรองไว้ซื่อนี่
ครับ457นี่ตัวกันไว้
57นี่คือ57รองไว้ซื่อ
ครับ
ค่ะ
เป็นตัวกันนะครับ
แต่ว่าตัว ได้แท้ๆตัวนี้
ค่ะ
458 นี่
458 ตัวนี้
อ๋อ
เอา
ตัวเน้นคือ 458
ขณะนี้ก็คือวงกลม58นี่
อ๋อเน้น58อ่ะพอวงให้นะ
วงกลม58แต่ว่าเจ็ดนี่งวดนี้เพราะว่าถ้ามันเป็นเลขกัน นั่นญาติมันบ่มาแม่58เพราะ8เพราะ7นะ
ค่ะ
ญาติมันเป็นแต่ 58นะ
วงกลมไว้ 58
จ้ะ
นี่ล่ะ
ปากกามาพอ อ่ะโชว์ให้
ตัว
FC เบิ่ง
นี้นี่22นี่เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์ย้านมันเบิ้ล
ครับ โอ
อ๋อ้
ถ้าเบิ้ลจะเบิ้ล22ให้กันบนล่างเนาะพ่อเนาะ เอาทั้งบนทั้งล่างเนาะอันนี้เนาะ
นั่นล่ะคัน94 95บ่มาก็ คือนี่ล่ะ
มา 22
คือ22ล่างนี่
ค่ะ
ตัวนี้
พี่น้องเป็นตัวเลขแนวทางของคุณพ่อตามนี้เลยเนาะพ่อเนาะให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง
คือ คัน 94 95บ่มาก็คือ22ล่าง
ครับ
อ๋อค่ะ
พอฟันธงแบบนั้น
ให้วางที่รถไป
ครับ
เ
เอาที่รถ
ครับ
อาจังสีโลดนะคะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม